ก็รู้สึกปลื้มใจครับ <laughs> กับพระคุณ <laughs> เดี๋ยวล้นท้นนะครับ
เพราะว่าพระเทพเนี่ยถ้าทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วคืออยู่ในใจของประชาชนอยู่แล้วค่ะ
นับถือท่านท่านเหนื่อยมามากนะฮะก็เห็น ทั้งสัมพันธ์ไทยจีนหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็นับถือนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านมีพระชนมายุยืนยาว
รักพระเทพนะคะ ก็อยากจะแบบเหมือนมีเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะค่ะ รักพระเทพเพราะว่าท่าน มีอุปการะคุณกับประเทศไทยนะคะ แล้วก็ เป็นที่รักของประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ
โอ้โหท่านเหน็ดเหนื่อยมากนะครับ อยากให้ท่านสบายนะครับ <laughs> ครับ ขอให้ท่านมีพระชนมายุยืนยืนนานตลอดไปนะครับ
ก็รักพระองค์ค่ะ <laughs> เพราะว่าท่านเป็นคนดีแล้วก็เสียสละทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชน
ด้วยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระราชกรณียกิจนานับประการที่มีต่อประสบกนิกรชาวไทยทำให้วันที่ 2 ของการแลกธนบัตร 100 บาท เนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ ที่ธนาคารพาณิชย์ ยังคงมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องและเนืองแน่น บางสาขามีแถวยาวล้นออกมาบนทางเท้า อย่างที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาคลองเตย มีประชาชนมาเข้าแถวรอตั้งแต่ยังไม่เปิดให้บริการ และทันทีที่เปิดบริการเวลา 8:30 น.ธนบัตรที่ระลึกได้ถูกแลกหมดภายในระยะเวลาเพียง 10 นาที โดยธนาคารใช้วิธีจำกัดโควต้าให้ประชาชนสามารถแลกธนบัตรได้ 3 ฉบับต่อ 1 คน ประชาชนส่วนใหญ่ที่มาแลกตอบตรงกันว่าต้องการเก็บไว้เป็นที่ระลึก ถือเป็นสิริมงคลกับชีวิต และจะเก็บใส่กรอบไว้บูชา บางรายจะใส่พานไว้บนหิ้งพระ หรือใส่ตู้เซฟไว้ให้ลูกหลานดู ขณะที่บางรายจะพกติดตัวใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เอาไปบูชา เพราะว่าท่านก็คืออยู่เหนือเราอยู่แล้ว คือมีไว้สะสมไว้เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ
เก็บไว้ในกระเป๋านะครับ
ใส่กรอบไว้ก็ไว้บนหิ้งไว้นี่นะครับ ครับ
เก็บสะสมไว้ให้ลูกหลานดูค่ะ ก็จะนำไปใส่เซฟเก็บไว้
สำหรับประชาชนที่ต้องการแลกธนบัตรที่ระลึก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดพิมพ์ขึ้นจำนวน 10 ล้านฉบับ ยังสามารถไปแลกธนบัตรได้ในงานกาชาด ซึ่งจำกัดโควต้าแลกได้คนละไม่เกิน 5 ฉบับ และล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยจะจัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเพิ่มอีกจำนวน 10 ล้านฉบับ เพื่อสนองความต้องการของประชาชน โดยประชาชนสามารถแลกธนบัตรที่ระลึกส่วนที่พิมพ์เพิ่มนี้ได้ที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนนี้